อืมดอกใหญ่ครับพี่น้องมึงเนี่ยเฮ็ดนาเลียดินี่จ้ะ สองดอกเฮี้ยงกันอยู่ คือว่ามีจักหมู่ใหญ่ๆจัก สิบยี่สิบดอกเลยเนาะ เต็มตาเบิดเดียว งามครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานแฟมิลี่บายอีกาปูจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องขึ้นภูหาเห็ดคือเก่าจ้ะ เห็ดนาแลกำลังเกิดงามๆเลยพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ห้าเนาะจ้ะ ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้ะ นี่จ้ะผู้สูงครับพี่น้องเอ้ย พิกัดคือเก่าจ้ะ อ่างเก็บน้ำบ้านภูตะข้ามอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครของเฮาจ้ะ ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิมานหลายซ้ำใดมื้อนี้จ้ะ เฮ็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง ใบไม้ก็ได้ สองดอกจ้ะ เฮ็ดหน้างัวจ้ะ หน้าแหล่จ้ะสองดอก เฮ็ดหน้าแหล่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะเห็ดนั่นแหละ งามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดอันดอกหน่อยๆมันกิ่ง เห็ดอะไรล่ะมันงามอยู่เดี๋ยวนี้ เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดหนางัวจ้ะ ดอกนี้แห้งงามค่ะพี่น้อง เห็ดหน้างัวกับเห็ดหน้าแหล่อยู่น้ำกันจ้ะ นี่
มีแต่ดอกน้อยๆจ้ะ โอ้ยมันน้อยจ้ะ
อันนี้เห็ดหาดเด้อจ้ะ เห็ดหาดสีส้ม เวลาเฮาอั่นตัดขาแล้วมันสิเป็นยางสิกินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปหนึ่ง หน้าแหล่อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดแดงจ้ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ เห็ดขาวดิน เห็ดแดงจ้ะ เห็ดขาวดินดอกนี้งามค่ะ เห็ดหน้าแหล่พี่น้องสองดอก เห็ดดินจ้ะ นี่จะดอกหนึ่ง อืมดอกไงครับพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดนาแหล่ดินี่จ้ะ สองดอกเฮี้ยงกันอยู่ คือว่ามีจักหมู่ใหญ่ๆจัก สิบยี่สิบดอกเลยเนาะ เต็มตาเบิดเดียว งามครับพี่น้องเอ้ย เห็ดนาแหล่อันนี้เห็ดนาแหล่พี่น้อง
อันเพิ่นจังมาไว้ว่าซั่น
อันนี้เห็ดปลาดุกจ้ะ เห็ดปลาดุก มันเป็นคล้ายๆกับเห็ดทานนี่แหละจ้ะเห็ดปลาดุก กินได้เด้อจ้ะเห็ดสนิทนี่เพิ่ง
เลียดล่ะเขาเจ้าเอิ้น
อ่า บางคนก็เอิ้นเห็ดทานเลียดเนาะ
ก็สิดินอันนี้
อยู่น้ำกันกับเห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ก็มองกล้องแม่งแกงอยู่บ้างนะ งามเลยจ้ะ
ตาม
เห็ดนาแหล่พี่น้อง แหล่คักแหล่เนี่ยพวกนี้ ว่าดอกไม้ งามคัก เห็ดแดงจ้ะ อืม
ถ้าขันเข้ามาก่อนมันอยู่โอกาสได้
มาสรุปผลงานของเฮาพี่น้องมื้อนี้
มาเก็บเห็ดนี่
มันเต็มตาเมื่อสุคนจ้ะ มันเต็มตาเมื่อสุคนเฮ็ดนาแลเฮ็ดแดง เฮ็ดปลาดุก มีสุเฮ็ด เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงเขาก็ยังยังอยู่
ก็อยากเข้าเฮ็ดเพิ่งเข้า
มันจ้ะมันมื้อนี้มันคือเก่า